สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลล์น้ำนะครับอีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย วันนี้น้ำก็จะพามาดูตัว FVZ 240 นะครับ ต่อเป็นกระบะดำยาว 6 เมตร สูงเมตร 30 นะครับ วิ่งทอยดินในเหมืองในบ่อนะครับ เป็นรับเหมาถมดินนะครับ ไม่ได้เอาไปลากพ่วงอะไร คันนี้ก็ต่อกระบะจากอู่สามิตรมอเตอร์นะครับ ซึ่งเราทุกคนก็พอจะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่ากระบะเหล็กกระบะดัมที่แข็งแกร่งที่สุดก็น่าจะต้องเป็นสามมิตรนะครับ ผมก็ติดอันดับต้นๆของประเทศนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยเนาะตัว 24 FVZ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ Isuzu เขาทำมาสำหรับวิ่งงานวิ่งเดี่ยว วิ่งลงบ่อเลยนะครับ วิ่งงานลุยๆนะครับ ที่แบบเราไปทอยหินทอยดินที่อยู่ในเหมืองต้องลงบ่อไปลึกๆ เพราะว่าตัวนี้เฟืองท้ายจะจัดมาก แล้วดอกยางเนี่ยก็จะเป็นยางบั้ง แล้วก็ที่สำคัญระยะยื่นหน้านะครับ ก็ทำใหม่ก็คือสั้นลงแล้วก็สูงขึ้นนะครับ ก็ลุยได้แบบจุใจมาก อันนี้น้ำก็กำลังจะยกดัมให้ดูนะครับ ก็ยกดัมก็ไม่ยากนะครับ ยกง่ายๆ อยากจะโชว์ว่าให้เห็นว่าตอนเรายกดัมเนี่ยมันยกได้สูงขนาดไหนนะครับ ก็ปกติเวลาเรายกดัมเนาะมันก็จะมีตัว PTO ให้เราเข้าอยู่แล้ว ก็อันดับแรกก็ให้เราดึงเบรกมือ แล้วก็เหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็กดปุ่ม PTO นะครับผม เสร็จแล้วก็ให้เรายกอะไรนะ ยกก้าน ยกดั้ม <laughs> ยกการยกดั้มที่อยู่ขวามือจะมีเรายกขึ้นเนาะมีอันเดียวเพราะว่าเราไม่มีหางพ่วง มีอันเดียวเสร็จแล้วเราก็ยกขึ้น เสร็จแล้วเราก็ค่อยปล่อยคลัตช์นะครับ ก็ปล่อยคลัตช์ดัมก็จะค่อยๆยกขึ้นนะครับ ถ้าเราค่อยๆปล่อยค่อยๆยกขึ้น เสร็จแล้วพอเรายกเสร็จปุ๊บให้เรากด PTO อีกครั้งนึงเพื่อกดออกครับ เราก็สามารถที่จะเอาเท้าออกจากคลัตช์ได้นะครับผมเสร็จ เวลาเราจะเอาดัมลงเนี่ยเราก็แค่ค่อยๆกดก้านที่อยู่ด้านขวามือนะครับ ลงดัมก็จะลงตามทิศทางยกขึ้น ก็คือดัมก็ยกขึ้น กดลงดัมก็กดลงนะครับผมอาจารย์อูก็เดินมาสำรวจเดินมาดูนะครับ เมื่อกี้นี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เอาไปใช้งานสมบุกสมบันในไร่ทอยอ้อยวิ่งอ้อย วิ่งหินดินทรายแต่ที่เป็นวิ่งเดี่ยวนะ อันนี้ก็เหมาะมากนะครับผมก็สำหรับใครท่านไหนนะครับที่สนใจรถบรรทุกก็สามารถที่จะโทรหาเซลล์น้ำได้นะครับ 0917535952 หรือแอดไลน์มาที่เบอร์ 0917535952 นะครับผม หรือถ้าอยากจะดูรถตัวจริงก็เข้ามาที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์อยู่สาขาสามแยกปักธงชัย อยู่เยื้องๆกันกับตลาดนัดเซฟวันนะครับ เข้ามาได้เลย เรามีรถให้ชมอย่างหลายรุ่นตั้งแต่รถกระบะยันรถ 10 ล้อ หัวลาก 12 ล้อเลยนะครับสำหรับวันนี้เซลล์น้ำไปก่อนละครับ